ถ้าวันไหน อ่าออเดอร์เราเยอะตะกร้าเรามีเยอะอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าไปเช็คดู ความเรียบร้อยรายละเอียดทุกอย่าง ในกลุ่มของเรา เช็คทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าจะไล่รายละเอียดได้นะคะ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ เป็นพิมพ์มันเป็นอย่างนี้ บางทีจะต้องใช้ต้องใช้เลขาส่วนตัวแล้วไหมวู้ดูยิ่งใหญ่มาก ว่าไปก็คือมันคือคือว่าว่าเป็นอย่างเฮ็ดเองได้อยู่แต่ก็ต้องอาจจะมีผู้ช่วยนะ มีผู้ช่วยในหลายๆด้าน ตอนนี้ แอดมินค่อย ที่ จ้างมาทำแอดพิเศษเนี่ย ยังไม่ประสานงานมาเลยค่ะตื่นหรือยังเนี่ย แอดเอ้ยแอดเอ้ยตื่นให้ข่อยเนี่ยเด้อ อ่าว่าจะคุยงานกับน้องยังไม่เห็นยังไม่เห็นออนเลย แต่ว่าแอดหลังบ้านที่โรงงานเป๊ะๆอยู่ค่ะ เขาประสานงานกับเราตลอด แอดเราเองนะคะ ดูไลฟ์แม่ไหมเนี่ย สวัสดีพี่บูค่ะ สวัสดีพี่เบนซ์นะคะ สวัสดีพี่แบรี่ค่ะสวัสดีพี่สุค่ะ สวัสดีพี่วันชัยนะคะ อาจจะไม่ถูกชื่อนะคะเพราะว่านุ่มตูตาม user เด้อ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเร็ว เหมือนใจจะปักตะกร้าฮะ แม่แม่ได้อะไรกินกันคะ ทานข้าวหรือยัง เฮ้ยไม่เยนุชนะ พี่นุชเดี๋ยวนี้เป็นเงียบๆ สวัสดีนะคะ พี่นุชอย่าเงียบนะ อืมทุกคน อุ้ยอร่อย อาหารเย็นคือ ผลไม้ โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย เลิศบ่ มันก็เป็นตาจ้อยตา จ้อยตาน้อยไปหนาบ่ เงียบตัวไหนเสียงดังเสมอดังยุดใส่อยู่ อยู่ในอีกบ้านเนี่ยปกติแล้วพี่นุชเนี่ย เขาเรียกพี่นุชร้อยโพสนะ เดี๋ยวนี้เป็นหนูนะ เจออะไรคือ คือจะเห็นหน้าตรงนั้นอ่ะเยอะมาก ใช่ค่ะ ไม่ได้กลับเลย ยิ่งน้องเรียนอ่ะ ยิ่งต้องดูแลลูกเพราะตุ้มก็จะบิน มีแต่บินและบินค่ะ สวัสดีค่ะ สมมุติว่าถ้าคุณเฟิร์สอยากกลับถ้ามันว่าง คุณก็ต้องบินแล้วล่ะค่ะเพราะว่าแม่อุ้มต้องอยู่กับลูก สวัสดีค่ะ ก็เลยกลายเป็นคนกรุงเทพ แทบจะถาวรตั้งแต่ลูกเรียน ต้องแบ่งกันกับแบ่งหน้าที่กันทุกอย่างเลยแล้วแม่อุ้มงานแม่อุ้มก็อยู่กรุงเทพนะเอาจริงๆแล้วน่ะ งานแม่อุ้มก็อยู่กรุงเทพ ไปก่อนนะจ้าจะไปใส่ไปใส่ยาฟ้าไป ก็คือต้องแบบดูงานอยู่ทุ่งเทพตลอด สวัสดีค่ะขอเจ้าเข้าใจมาให้ถึงหนึ่งหมื่นใจนะคะ มีอย่างมาบอกสู่ฟังบ่ ต้องถามก่อนว่าใครมีอะไรเล่าให้ฟัง คือไม่มีเวลาแบบไปเลื่อนดูอะไร ได้น้อยๆไม่ไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยได้เข้าไปบ้านนั่นบ้านนี่สินะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณหยาด แอบกินลูกพับลูก อือหืออันนี้ปลาแกะ ผัดข้าวใส่พริกหอมแดงปลา กินรส ขอไปนอนหน้าก่อนเถอะวะเป็นยังไงยาย จะฝ้าจะฝ้าจะฝ้า เราจะนอนนานไม่ได้เราต้องอัปเดตทุกสิ่งอย่างสวัสดีค่ะพี่เจเจจบ อร่อยเวอร์ คือตั้งแต่กินกาแฟมานะ อาหารเย็นก็แบบจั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 บอาหารอย่างก็แล้วแต่จับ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 แบบพี่พี่แอนแอนสวัสดีนะคะพี่แม่ทองอยู่สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่ ได้กินกาแฟแล้วค่ะ ว้าวเลิศผู้ใดเนี่ย user เนี่ย beautiful นี่นี่นี่ขอบคุณรีวิวนะคะขอให้มาถึงหนึ่งหมื่นใจเดี๋ยวจะเรียกตะกร้าให้ ตอนนี้ขอฟินกับผลไม้ก่อน ฉันเห็นเธอมาไลฟ์ปุ๊บเธอก็มีแต่เรื่องมากิน อืม น้องนุชน้องนุชนะ <laughs> พี่กินฮอดอ่ะยี่สิบเก้าเจอกันนะคะยี่สิบเก้าแล้วเจอกันด้วย ผู้ใดบ่เขา สิรู้สึกเสียใจเด้อ เขาแต่งก่อนล้ำเองหมดแล้ว ขอบคุณค่ะสำหรับการเคาะจอเข้าใจ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอหนึ่งหมื่นใจเดี๋ยวขอ เอ้ยเดี๋ยวปักตะกร้าให้นะคะ ปกติแล้วหนึ่งพันก็ปักห้าพันก็ปัก วันนี้เป็นอะไรจะเอาหมื่น <laughs> เดี๋ยวจะซวงค่ะ เดี๋ยวจะซวงเหรอ อือหือใกล้แล้วเนี่ย ยากใส่เฮ็ดหยังวะ พี่นุ่นเฮ็ดงานบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต้องมาค่ะต้องมา เอาคิวก็เป็นใจยงว่าใช่ไหม กลมไกลๆมันจะยงว่าให้คิว โอ้ยอหย่างเก่าเสียงแล้วปัดคิวบาดที่เนี่ย มาเห็นห่วงปัดอ่ะ ให้หัวซะต่อไป เป็นตอนอยู่สัว <laughs> ทำตาเฮ็ดไปเลย เพิ่นเล่นมาคารามาแม่น นั่น <laughs> มันเป็นเด็กมาใหม่เนี่ย ของลูกอ่ะโยนมาทางนี้ไงเขาไม่เอาเขาได้สีใหม่ เขาโยนมา ไม่ไม่ได้ผม พี่แล้วมันจะไอ้นั่นไหมหนูทำสีตลอดอะผมมันแห้งอะใจอยากทำอยากทำแต่ว่ากลัวแบบ มันแห้งแล้วแบบมันสวัสดีแม่ยองค่ะ สวัสดีแม่ดวงพรค่ะ สวัสดีนะคะ ว้าวถึงหนึ่งหมื่นใจละ เดี๋ยวเรียกก่อน เรียกไปทุกตัว อยากดู แต่กล้าไหนก็เรียกร้องให้ปักหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ คอยเอินตะกร้ากันเด้อ เสียงใครว่าเคี้ยวหยับหยับหยับอยู่ฟ้าหรืออยู่เมีย เสียงลูกใครเคี้ยวอะไร ขออนุญาตปักหมุดนะคะเป็นอ่า มากับกาแฟอุ้มรักก่อนขออนุญาตเอาหมด สองกระสอบนะคะ คือ เขา กินง่ายดี สองกระสอบ คนดูง่ายนะคะมากับกาแฟอุ้มรักนะคะ หมดที่สองกระสอบตอนนี้พาราน้องเป็นยังไงเมื่อเช้าพาราดีมากใครที่มีคูปองอะ พาราน้องอยู่ที่ตอนนี้ก็คือ กระสอบละสองร้อยแต่ตะกร้าเนี้ยตะกร้าที่ปักให้อ่ะ สองกระสอบคือ สามใบแดง พาราคือดีเวอร์ ชิมได้เลยนะคะ เข้าไปดูให้หน่อยนะคะว่า มีคูปองไหม มีส่วนลดไหมวันนี้ ตะกร้าหมายเลขเก้าที่ไหนอย่างเนาะอยากเบิ้งยังค่ะบอกนะ ดูได้นะคะเรียกได้นะ อันนี้ตะกร้าที่ปักหมุดให้คือ สองกระสอบนี้ สองกระสอบ สามใบแดงนะคะสวัสดีค่ะน้องน้องแหวนค่ะ สวัสดีน้องแหวนคนสวย วันนี้ ทำไม เห็นไลฟ์แม่อุ้มเร็วจัง มันเตือนเหรอลูกเตือนไหมคะ สวัสดีค่ะบางคนบอกไม่ได้เตือนไม่หรือช้าอะไรอย่างเงี้ย ขอมาฮอดแล้วเลิศ ของหนูสั่งรอบไหน น้องแหวน อืม ของใครยังไม่ได้มันมีบางคนทักมายังไม่ได้ ให้ทักมาส่วนตัวนะคะอ๋อหกจุดหกโอเคโอเคเข้าใจละ หกจุดหก ก็คือผ่านไปแล้ว ก็อาจจะมีมาอีก นะคะขอบคุณนะคะพี่แหม่ม น้องแหม่มคนสวยสาวไซยพุ่มคนโก้ เป็นบ่สาวไซยพุ่มคนงามบ่แม่ เป็นบ่ นี่คนหน้าตาดีๆเนาะแหม่มเนาะ ขอเสียงคนใช้พุ่มได้แล้ว บอกออกดอกฉันไม่ได้อยู่ใช้พุ่มนั่น มาแม่นมาแม่นบอกหยอกกันนะคะพี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> หิวค่ะ เอาพี่แบนอยู่อำเภออย่าง ใช่ไหม น้องเวียนอยู่อำเภออะไร นี่จังหวัดหยังโอ้จังหวัดชัยภูมิไหมมาอยู่อำเภออย่างนั้นแบบปวง นี่พ่อปัวบ่สวย จิ้มจ่อยค่ะจิ้มจ่อยตะกร้านี้ สองกระสอบ สองไอสามใบแดงนะคะ สามกระสอบห้าใบแดงบ้านเกิดจากอำเภอบ้านอำเภอเมืองค่ะแม่โอ้ ป้าเป็นผู้สาวในเมืองเมืองชัยภูมิเมืองชัยภูมิเด้อเนี่ย อืม ไม่งั้นอยู่ลพบุรี ลพบุรีก็ใกล้กันกับ เทพสถิตเนี่ย หัวมาหน่อยเดียว แต่ถ้าเดี๋ยวนี้แม่อุ้มอาจจะได้ภาษาติดภาษาทาง ทางอุดร กับพ่อตุ้ม สิว่าขวมว่าหยัง คันชัยภูมิแท้ๆเนี่ยสิว่าขามขามมาทางอุดรเอ้ยขามมาทางอันลพบุรี บ่แม่นลพบุรีเด้ลพบุรี โคราช ชัยภูมิ เราก็ไม่ได้ห่างกันมากสี่สิบกิโล จากอ่า นครสวรรค์มาก ขอบคุณค่ะน้องแหม่มแต่น้องแหม่มเนี่ยอยู่ทางผ่านถ้ามาเส้นเนี้ย เส้นบัวใหญ่ชัยภูมิอ่ะ ได้บัลลาดมาก น้องแหม่มเขาอ่ะ คนไทยบ้านผือ สำเนียงได้อยู่แม่ แม่นบ่ ถามมาทางอุดรเข้าใจป่ะนี่ชัยภูมิเห็นป่ะ บ้านทางชัยภูมิแม่นบ่ค่ะคนชัยภูมิแล้วกดตะกร้า คนชัยภูมิเขาต้องหุ่นดีเลยค่ะ แม่นบ่ แม่แม่ วันเนี้ย เดี๋ยวมีเรื่องเล่ามา จิ้มตะกร้าก่อนที่บอกหนึ่งสู่ฟัง อืมก็ฟินกับลูกพับมาก ไม่ได้กลัวนะคะ น้องก็ว่าไปกินของหวาน น้ำตาลจากธรรมชาติไม่เป็นไร ผลไม้ เขาก็แอบมีไหมแอบมีน้ำตาลเหมือนกันนะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยนี่ไง อุ้มรักคาปูชิโน่ ช่วยให้เรา จ่อย ลงทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น ภายในเวลาสี่เดือน ลงไป จากแปดสิบขั้นบันได ตอนนี้ อยู่ที่ เหมือนจะคงที่เมื่อเช้านี้ก็ เช็คดูอยู่ได้ห้าสิบเก้าขั้นบันได แต่ว่าเข้าใจว่านี่ภาษาข่อย ได้ห้าสิบเก้าขั้นบันได เหมือนไม่ไม่ขยับ ขั้นลงมาอีก แต่ว่า ดูแล้ว เหมือน จอยลง กว่าเก่าอีกแต่ว่า อ่าความนอนอเพิ่นยัง อยู่สำเนียงสินะ เราวัดกันไม่ได้ที่นอนอนะคะแต่ให้เราไปวัดกันที่ว่า ส่งเขาหลวมบอกางเกงเขาหลวมบอเสื้อผ้าเขาหลวมลงบออย่างสินะ นะคะจิ้มไปเลยค่ะจิ้มจ่อยจิ้มจ่อย เดี๋ยวจิ้มใสจะมาปักใครอยากดูตะกร้าจิ้มใสก็บอกมานะคะ นี่เตือนแล้วแต่ แล้วแกก็ที่ไม่ได้เส้นอีหละ แล้วจิ้มมาปะเนี่ย แล้วจิ้มมาเป็นอย่างดอกเกี๊ยวไป เดี๋ยวเส้นให้ไหมไม่ใช่ยิบเก่า เดี๋ยวน้องเส้นให้ไหม สวัสดีแม่บุญกองค่ะสวัสดีแม่บุญกองเด้อแม่ต้องอยู่กรุงเทพหรือแม่ตัวท่านได้ไปอุดรบ่ ก็สวัสดีครอบครัวตัวอค่ะ ใครที่เป็นครอบครัว น้องยู เป็นครอบครัวอุ้มรัก จะเห็นตั้งแต่ ผู้บางๆเบาๆ ผู้จบผู้งาม สวัสดีพี่สุพจน์ค่ะสวัสดีพี่ตุ้ม ขอจอเข้าใจมาค่ะ มือให้สิสั่งเดี๋ยวแต่ สวัสดีนะคะพี่อภิสิทธิ์บอกคุณยายด้วยนะคะ อ่า อ่าอ่าอายุอาวัยประมาณใดอาน้ำประมาณใดบัดนี้ได้เบิร์ด มาตั้งแต่ คุณตาคุณยายที่เพิ่นกินกาแฟอยู่ก็สามารถกินได้เด้คุณตาคุณยายบางท่านถ้าแบบตื่นเช้ามาก็กาแฟยังมีสภากาแฟอยู่ก็ ยังได้อยู่นะคะได้ได้ มีคนถามมาว่า อ่า เป็นอ่าอะไรนะ มีโรคประจำตัวทานได้ไหมประจำตัวแบบไหน ถ้าร้ายมากร้ายแรงมากก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าอะไร สิควรทานอาหารที่มีประโยชน์กับ กับร่างกายเราดีกว่า นะคะเพราะว่า ถ้าเราแบบเออเป็นแบบโรคที่มันไม่แบบร้ายแรงมากเป็นเบาหวานความดันอย่างเสียได้นะคะกินได้แต่ไม่ได้รักษาเด้อ สามารถกินได้ดูแลเรื่องแบบ ห่วงยางของเราเพื่อไม่ให้มันไป หรือดูแลควบคุมไอ้ไอ้เนี่ย ดูแลระดับน้ำตาลอ่ะนั่นแหละ ได้อยู่ ความดันอย่างเงี้ยกินได้ไหมกินได้ไม่ได้รักษาไม่ได้มีผลไม่ทำให้ใจสั่น แล้วก็ไม่ทำให้แบบนอนไม่หลับด้วยนะยังนอนหลับสบายดีถ้ามีเวลาควรนอนค่ะเนี่ยจะชอบง่วงเวลาไลฟ์ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย วาดไปเฮ็ดเล็บหลับสักงกสักงากเลย เป็นเวลาพักผ่อนของข่อยคือเวลาเฮ็ดเล็บเนี่ยคุณแอนสวัสดีค่ะ คุณแอนจะมาเปย์อะไรเหรอ จะมาเปย์อะไรพี่ มาค่ะ จิ้มเลยค่ะจิ้มจ่อยจิ้มจ่อย จิ้มจ่อยจิ้มจ่อยจิ้มจ่อย